ครับ อันนี้ก็เป็นเพลง ไอไอ ฮาวปลึงอ่ะโมเวยฮาวปลึงครับตัวเนี้ย ครับ ตัวนี้จะสังเกตอย่างอะอย่างอะเราเล่น เนี่ยตัวนี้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 ยังมียังมีคุบเลยตัวนี้ เนี่ย จอนหมีซ้อน เนี่ยเราเราลงเราลงคุบมันลง คุบเลยตัวตัวตัวทีตัวนี้ลง เนี่ยเรามีช่องจะมีช่องพรมมัน นี่มันพรมอยู่ตรงนี้ เนี่ยเรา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 มีช่องพรมมันไม่ใช่ว่าจะไปพรมสเปะสปะนะครับเราเราช่องพรมอ่ะ ใช่เรามีซ้อนจอน อ่าตัวนี้มันตัวนี้มันจะขาดไปหนึ่งแล้วเราลุกเล่นเนี่ย เนี่ยมันมันพอเราคุบตัวนี้ปั๊บเราจึงจะพรมแล้วมันชัดเจนนะครับตัวนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูสับดูสับ เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้ เราพยายามพยายามเน้นตัวนี้ ถ้ามันจะมาตัวเรสูงเราจ้องมันไว้อะจ้องไว้ตัวเรสูงกับตัวทีตัวนี้ครับเพลงนี้สำคัญคือสำคัญสำคัญเขาจะเอาตัวทีกับตัวเรสูงตัวนี้ เนี่ยเคาะมันเคาะมันให้มีน้ำหนักอ่ะ จากสมัยครู ธงชัยครูครูครูสอนครูเมื่อก่อนครูจะให้เดินเนี่ย เนี่ยตัวนี้ครับนี่คือนี่คือสำเนียงเรียนซอกระตือมันต้องต้องมีตัวนี้ครับ ครับพยายามทำ นะครับ ตัวนี้ครับ เราพยายามตัวเล่นเล่นตัวนี้ให้มันมันติดเป็นนิสัย ใช่เนี่ย เนี่ยตัวนี้ยังยังมาคุบเลยเรามาคุบเลยตัวตัวนี้ตัวตัวลามัน เนี่ยคุบลงมา ไม่ไม่ใช่วางมือ มือธรรมดาครับเราวางวางคุบลงไป เนี่ยเราฟาดลงไปฟาดฟาดตัวตัวทีเนี่ย เนี่ยถ้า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 มันมีจังหวะฟาดมันลงเหมือนกันครับ แต่ว่าพยายามพยายาม พยายามเล่นคันชักเล่นคันชักกับไอ้ตัวทีนี่มันมันได้ เนี่ย ทำยังไงไม่ได้ เนี่ยไม่ได้ไม่ดัง เนี่ยตัวนี้ครับ พอพอถ้าพอพี่ๆน้องๆพอเราเล่นตัวนี้ไปปั๊บ ถามว่าพอเราเล่นไปปั๊บซอเราจะมีน้ำหนักแล้วก็มันจะเป็นเอกเทศคือจะไม่เหมือนกับซอคนอื่นแล้วก็ ถ้าว่า คือคือนี่แหละคือคือคือสไตล์ที่อาจารย์ธงชัยสามสี ที่ที่เล่นมาแล้วก็ลูกศิษย์มากมายก็เพราะว่า คือคือบางคนก็ก็ก็ได้ถ่ายทอดตัวนี้แล้วบางคนก็ก็ศิษย์ทุกคนก็ก็ให้ความรู้ครูได้ดีทุกคนนะครับแต่ว่าเราเรานี่เราเพิ่มเติมอีกอย่างก็อันนี้ที่ผมเรียนมาก็สี่สิบกว่าปีแล้วก็ เนี่ย ตัวนี้เราก็ เราก็คุบลงไปเหมือนกัน ถ้าถ้ามันลงงี้ปั๊บ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเราไม่ มันมีช่องช่องพรมมันอยู่ครับไม่งั้นจะถ้าลงพรมไม่ถูกจังหวะมันมันก็จะไม่มีหนัก เนี่ย ครับเพราะฉะนั้นการการการพรมนี่ต้อง ต้องดูช่องดีๆครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะพรมต้องไอไอทุกทุกนิ้วเลยพรมมันมันก็จะมันก็จะไม่ได้น้ำหนักมันก็จะเป็นแบบพรมแบบพร่ำเพรื่อพรมแบบ แบบไม่ชัดเจนครับเวลาเราเล่นเราเล่นก็ต้องการความคมชัดเพื่อ เพื่อเพื่อเราเราวางบล็อกมือเราไว้แหละ เพราะถ้าใครได้เรียนเพลงดงมันเรียนจบปั๊บ มือมันจะวางบล็อกมันจะวางไม่เหมือน มันจะวางมีเกณฑ์วางของมันเลยครับมันจะวางเนี่ย เดี๋ยวว่างๆผมจะให้คนมาถ่ายดูว่าลักษณะการนั่งการอะไร ครับมันจะมีท่านั่งอยู่หน้าอกเราจะไม่อยู่ครอบอย่างเงี้ยเราต้องยึดตรงเนี้ย แล้วเราจะเดินช่องนี้ก็ได้ เนี่ย อ่าเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งก็คือว่าการการพรมนี่พรมได้ทั้งตัวทีและพรมได้ทั้งตัวรีสูงนะครับ ส่วนส่วนอย่างก็ ก็แล้วแต่ใครจะเลือกพรมนะครับเนี่ยก็จะเสียงตัวทีกับตัวรีสูงไม่พรมพรมคล่องคนละอย่างกันครับก็แล้วแต่เลือกพรมแต่อย่างก็ คือก็พรมได้เพลงกันตื่นมันก็จะพรมได้ทั้งทั้งตัวทีแล้วก็ตัวตัวรีสูงเอ้ยตัวโดโดสูงตัวนี้ครับ ครับ ตัวนี้ก็จะได้ความคมชัดก็ก็ฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ถ้า ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะมาเรียนก็มาเรียนฟรีก็ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ก็ผมก็ติดเบอร์โทรไว้ก็ ก็อยากจะมาซอเราก็มีครับเดี๋ยวผมจะผลิตซอไว้ก็ไม่ต้องมาซื้อมาอะไรก็มาหัดเรียนเล่นครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงก็ มา จะแวะไปทำงานทำอะไรหรือมาจากต่างจังหวัดเอออยากมาหัดศึกษาเรื่องซอกันตรึมกับ ผมก็ก็ มีข้อมูลที่เราก็พอจะอธิบายการเล่นได้ก็บางทีก็มาไม่ถึงชั่วโมงก็อาจบางคนก็เป็นแล้วครับ ก็เพราะว่าซอเราก็ เราจะมีโน้ตอาจารย์ธงชัยสามสีสอนให้นะครับ ก็ คือการเล่นซอมันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่ามันก็เป็นเพื่อนเราคลายเครียด คลายเครียดแก้เหงาแก้อะไรนะครับบางทีเรา เราทำงานเหนื่อยๆมาจับซอเล่นอ่ะซอยังไม่ไม่ต้องเล่นเป็นเราก็ดึง มันก็มันมันก็ง่าย แต่ถ้าเราใช้ขลุ่ยมันก็ต้องไปออกแรงเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าขลุ่ยไม่เพราะก็เพราะดีเหมือนกันครับแล้วแต่คนชอบ แต่ว่าอันนี้ผมมาทางสายซอกันตรึมแล้วก็ ก็อยากจะเพิ่มเทคนิคให้พี่ๆน้องๆได้ไปเล่นได้ เล่น ตามแบบฉบับอาจารย์ธงชัยสามสีเมื่อสมัยครูยังอ้อๆสมัยเมื่อก่อนครับ ก็ก็นั่นก็ความทรงจำก็ยังอยู่กับผมตลอดเวลาว่าที่ครูสอนมาผมจะจะไม่ค่อย เล่น เล่นเล่นเล่นไปแบบอื่นผมจะเล่น ถ้าผมยืนหลักที่ครูสอนมายังไงผมก็จะจะถ่ายทอดให้ท่านเหมือนกับที่ผมเรียนจากครูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ เป็นการแนะนำการว่าสำคัญนั่นแหละ การย้ำที่ผมบทสรุปอีกทีหนึ่งก็คือการย้ำตัวลากับตัวทีแล้วก็ตัวทีกับตัวเรสูงว่ามันจะมีการเคาะครับ ทำไงให้มีมันมีการเคาะเคาะมาให้มันมีน้ำหนัก นั่นแหละแค่คือคือคือสรุปหัวข้อก็ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไล่เล่นพงไอ้เพลงที่ที่ผมร้องผ่านๆมาก็บางทีมันเร็วไปหน่อยเนาะมันดูช้ามันดูดูยากอันนี้ผมก็จะค่อยพยายามทำให้มันช้าๆซอฟลงไปเพื่อให้ ผมก็ก็ อัดไปอัดมาก็ก็เพิ่งแต่ คิดได้ไปดูไปดูที่อิเล็กโทรนบางทีเขาเขาสอนคนเออมันช้าเนาะ แล้วก็เออได้แนวคิดมาก็เลยเออเราเราสีซอบางทีมันมันบางตัวมันเร็วเกินไปเขาก็มองไม่ทันเนาะมันก็เกะตามยาก อันนี้ต่อไปก็เราก็จะเล่นเพลงช้าๆเพลงเพลงที่เราที่ที่เขาเล่นประยุกต์ทุกวันเนี่ยก็มาจากพวกเพลงโบราณพวกอะไรนี่ทั้งหมดนี่แหละครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยเพิ่มเติมเพลงลงไปให้ เพลงเยอะครับเยอะดงมันมีเยอะแยะเลยครับถ้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามก็ ก็จะได้ ไอความรู้ไปฝากพี่ฝากน้องด้วยครับ ครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม